สวัสดีครับเพื่อนๆขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ 3ts Channel นะ วันนี้ก็คิดว่าจะมาอัปเดตตัวผลตอบแทนในตัวของ Marblex Wallet ทุกคนนะ <laughs> ผมว่าน่าจะฝากมาสักพักใหญ่แล้วนะครับ ก็เลยคิดว่าอยากจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูบ้างว่าแบบตอนนี้ผมได้เท่าไหร่แล้ว ผมก็ได้ชุด HD มาแล้ว <laughs> ไม่เกี่ยวอะไรคอนเทนต์นะโทษทีนะ ชุดน้องน่ารักมากนะ ผมเลยเลือกเป็นชุดแบบกิโมโนญี่ปุ่นมานะอ่ะ <laughs> เข้าเนื้อหาดีกว่า นะครับ ก็คือคิดว่าเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตตัวผลตอบแทนทั้ง NKT และ NKA นะครับว่าตอนนี้ผมได้อยู่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็เข้าสู่ week ที่เท่าไหร่แล้วไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวผมว่าไปดูด้วยกันดีกว่านะครับว่าได้เท่าไหร่แล้วนะไปดูด้วยกันนะฮะ ไปครับผม อ่ะโอเคเพื่อนๆอันนี้ผมพามาอยู่ในส่วนของตัวแอป Marblex Wallet นะครับ ก็จะมีตัวเหรียญข้างล่างเนอะเป็น NKT และ NKA ทุกคนนะครับผมก็จะมีการฝากไว้ตรงนี้ทุกคนเห็นไหมตอนนี้เป็นช่วงของซีซั่น3นะครับ แล้วเข้าสู่ใน week ที่4แล้วนะ week 4แล้วนะครับ ตอนนี้ ผลตอบแทนเบื้องต้นพื้นฐานอยู่ที่ 388.6 นะครับ แล้วก็เพิ่มเติมไปที่ 137.818 นะ เดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันว่าผมได้เท่าไหร่ตอนนี้นะฮะอ่ะ ตอนนี้ผมฝากทั้งหมด 153 เหรียญ NKT นะครับ หรือตีเป็นมูลค่าดอลลาร์ประมาณ 41 ดอลลาร์เนอะนะครับ แล้วก็ token รางวัลผมอยู่ที่ 7.2 MBXL นะ หรือประมาณ 11.53 ดอลลาร์ USD นะ USD แล้วกันนะครับ พูดเป็น USD แล้วกัน แล้วก็ตอนนี้เองต้องยอมรับว่า 1 คือตอนนี้ส่วนของตัว cryptocurrency ทุกคนมันเริ่มแบบมีการ rebound นะครับ เริ่มมีการย้อนกลับมาทำให้ผลตอบแทนในบางทีอ่ะบางทีเราดูรู้สึกมันรู้สึกสูงขึ้นมานิดนึงนึกออกปะแต่ก่อนอ่ะมันได้น้อยกว่านี้นิดนึงครับ เพราะว่าแบบด้วยความที่เหรียญมันตกเนอะไอตัวค่าเหรียญ MBXL พวกนี้มันตกนะครับ ตอนนี้มันเริ่มกลับมาแล้วนะฮะ ก็ถ้าเกิดคิดง่ายๆตรงๆ ก็ประมาณเท่าไหร่แล้วเท่าไหร่เลยผมนั่งกดเลยดีกว่า โทษทีนะ อ่ะทุกคนรู้กันนะว่าช่องนี้แบบจะไม่ได้ทำการบ้านไว้ก่อนนะครับ เราจะมาทำพร้อมกันในคลิปเลยนะทุกคนนะ อย่างนี้อีกแล้วเหรอทุกคนถามว่าอย่างนี้อีกแล้วเหรอฮะอย่างนี้อีกแล้วเหรอฮะอ่ะเดี๋ยวผมลองคิดดูแล้วกันนะครับ เราลงทุนไปทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะ41ใช่ไหมผมเอาเป็น11แล้วกัน 11.54 นะครับ เราลงทุนไปทั้งหมด 41.37 แล้วกันอ่ะจาก37นะฮะ ตกประมาณ 27.89% นะ ก็ไม่ถึงกับเยอะเท่าไหร่ 27% โอเคไหม 27% นะผมได้ประมาณ 27% ที่ได้มาตอนนี้นะจากเงินลงทุนนะครับ ก็ถือว่า ไม่ได้แย่นะ ใช้ได้รับได้อยู่ครับผมอ่ะ และตอนนี้คือมันลงทุนไปแค่ 11% ข้างล่างเพื่อนเห็นปะมันจะจบตอนที่เดือนมีนานะครับ อันนี้คือยังแค่ 11% ยังเรียกว่ายังอีกยาวๆนะครับคือ 27% ที่ผมบอกทุกคนเนี่ยคือเป็น 21% ที่นับณวันนี้นะณวันนี้นะครับยังไม่จบเนาะนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดู NKA ต่อ NKA ผมอยู่ที่เท่าไหร่ตอนนี้นะครับ NKA เหรียญของเธอ Asteroid ใช่ไหม พื้นฐานอยู่ที่503 503% โอ้โห เพิ่มเติมอยู่ที่ 222% ซีซั่นนี้ NKA ผลตอบแทนค่อนข้าง เอาเรื่องนะ ถือว่าเข้าตามากๆครับผลตอบแทนค่อนข้างดีมากๆฮะอ่ะดูกัน NKA ผมลงทุน NKA ผมลงทุนอยู่ที่ 90 NKA นะครับหรือตีเป็นมูลค่าประมาณ 62 USD นะ ผลตอบแทนผมได้มาที่ 15 MBXL นะครับหรือที่ 25 USD นะอ่ะผมลองดูแล้วกันนะคะ ผลตอบแทน 25.11 นะครับ กับลงทุน 62 นะครับ 15 อ่ะ คูณ 100% เข้าไปนะครับ ผลตอบแทนณวันนี้ของ NKA อยู่ที่ 40.4% เพื่อนๆณตอนนี้นะ 40.4% เยอะนะ ไม่น้อยนะผมว่าไม่น้อยนะ เมื่อกี้ 27 อันนี้ 40 นะครับเพราะฉะนั้นถ้าผมตอบไปเร็วนะสมมติคุณมีเงินลงทุนเท่าๆกันนะ NKA ผลตอบแทนค่อนข้างจะโอเคกว่านะครับ สำหรับคนที่ถามว่าจะลงทุนตอนนี้ทันไหมผมมองว่ายังทันนะอ่ะผมส่วนตัวผมมองว่ายังทันนะครับยังสามารถมาร่วมกันได้เนอะมาร่วมกันได้นะฮะอ่ะ คิดว่าคงเป็นข้อมูลอัปเดตคร่าวๆประมาณนี้กับคนที่มองว่าจะลงทุนดีไหมตอนนี้ค่าเหรียญกำลังขึ้นครับผมค่าเหรียญกำลังขึ้นนะ ผมคิดคร่าวๆแล้วกันผมมีอะไรนะ25ใช่ไหมจุด11ผลตอบแทนตอนนี้ของผมนะ 25.11 นะครับ แล้วก็ NKT อยู่ที่บวก 11.52 ครับผม36ค่าเงิน USD ผมให้อยู่ที่ประมาณ33แล้วกัน อ่ะ ผลตอบแทนผมที่ 1,200 กว่าบาทตอนนี้นะครับตอนนี้ที่ยังไม่สิ้นสุดนะ แค่ 41% ครับยังอีกเลย60% โดยประมาณอ่ะก็คงตก เบ็ดเสร็จแล้วผมว่าน่าจะสิ้นสุดประมาณ ผมว่าประมาณ 2,000 ได้ปะผมไม่ถึงมานะ 2,000 กว่าๆประมาณนี้แหละ อ่ะโอเค อัปเดตคร่าวๆประมาณนี้ฮะงั้นเดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันเลยแล้วกันครับผมไปฮะ อ่ะเป็นไงบ้างเพื่อนๆผมหวังว่า ข้อมูลที่เอามาอัปเดตให้จะมีประโยชน์นะไม่มากก็น้อยนะครับกับคนที่กำลังแบบมองว่าจะลงทุนดีไหมไม่ลงทุนดีไหมตอนนี้ค่าเหรียญกำลังขึ้นนะ คิดว่า ก็น่าสนใจอยู่นะครับผลตอบแทนเขาก็ยังถือว่าโอเคอยู่ในกลุ่มของคริปโตเคอเรนซีเนาะนะครับอ่ะโอเคครับผมวันนี้ก็คง อัปเดตคร่าวๆประมาณนี้ให้กับน้องกิโมโนของผมนะที่เรียกว่าชุดน่ารักมากฟิน <laughs> ชุดแจกฟรีก็เอามารับไปก่อนผมต้องรับนะผมเกือบไม่ได้นะผมต้องรีบเข้าทุกวันเพราะว่าผมต้องการชุดของน้องนะฮะ นึกออกไหมดู <laughs> อ่ะโอเคผมยังไงขอบคุณทุกคนมากที่มาติดตามแล้วก็รับชมคลิปของผมนะยังไงผมรบกวนเพื่อนๆทุกคนด้วยนะฮะรบกวนฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ อย่าลืมกดตัวกระดิ่งติดตามด้วยนะครับเวลาผมลงคลิปหรือเวลาไลฟ์สดเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนทุกคนจะได้รู้เนาะนะครับ แล้วก็ผมฝากกดไลค์กด sub แฟนเพจของ 3ts Channel ไว้ด้วยนะใน Facebook นะครับแฟนเพจนะครับตัวอัปเดตข่าวสารกัน สุดท้ายก็มีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยนะครับยังไงผมจะได้ดูอ่านทุกคอมเมนต์ให้นะครับ แต่อาจจะไม่ได้ตอบทุกครั้งนะ มาผมอาจจะตอบไม่ได้นะครับ อ่ะโอเค งั้นเดี๋ยวผมไปแล้วครับผมขอบคุณทุกคนมากๆนะครับเดี๋ยวเจอกันอีกทีหนึ่งคลิปหน้าไลฟ์หน้าเนอะนะครับผมบ๊ายบายครับผม